วันนี้มาตัดไผ่นะครับ ก็ได้ตัดไปสักลำสองลำละแต่สิ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกๆคนก็คือนี่ครับ สองข้างนี้เป็นที่ของผมทั้งหมดเลยนะครับฝั่งด้านขวานี่ผมจะปลูกไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตรงลืมแล้ง นะครับแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายกำลังปลูกข้าวโพดสิ่งที่เราได้เห็นในขณะนี้ก็คือ ขนาดจากกอไผ่ถึงบริเวณข้าวโพดเนี่ยห่างกันประมาณเกือบยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรเลยนะครับก็จะเห็นว่าข้าวโพดรัศมีที่ ลากลากไผ่เข้าไปถึงเนี่ยเห็นไหมครับตามที่เห็น เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆครับนี่ ตามที่เห็นเลย จะเป็นแบบนี้นี่ พามาดูกันครับจะได้เห็นว่าทำไมผมถึงไม่อยากจะให้ปลูกไผ่บริเวณเขตแดนนะครับอันนั้นก็เขตแดนของเราแล้วฝั่งนี้ก็เป็นของเราอีกแต่สิ่งที่อยากจะพามาดูก็คือถึงแม้ว่าสมมุติว่าบริเวณตรงนั้นอ่ะ เป็นเขตแดนท่านปลูกบริเวณฝั่งของท่านแต่สุดท้ายเห็นไหมครับกิ่งไผ่อะไรต่างๆมันก็จะโน้มลงมาบริเวณแดนของคนอื่นเขานะครับมันก็จะเดือดร้อนอันนั้นคือเดือดร้อนเรื่องแรกเรื่องต่อไปครับถ้าสมมติว่าพื้นที่ด้านข้างเขาปลูกผักเหมือนกับที่ผมปลูกอยู่ในขณะนี้อ่าอย่างเช่นผมปลูกข้าวโพดเนี่ย เห็นไหมครับดูจากลักษณะแล้วน่าจะได้กินไหมครับนี่ จากกอไผ่นะครับจากกอไผ่จนกระทั่งถึงบริเวณข้าวโพดเนี่ยมันกิน ความห่างรัศมีประมาณยี่สิบเมตรตามที่เห็นหนุนไล่ไปจนกระทั่งถึงกอไผ่ฝั่งด้านนู้นมันก็ยังคงเป็นอย่างเงี้ยนะครับไอ้ที่พามาดูคืออยากจะได้เห็นเหตุผลว่าจริงๆอ่ะทำไมถึงไม่แนะนำให้ปลูกไผ่บริเวณเขตแดนนะครับถ้าเป็นไปได้ให้เลี่ยงเลยนะครับอยากจะปลูกกลางสวนของเรานั่นแหละถึงแม้ว่ามันจะไปดึงอาหารของพืชบริเวณข้างเคียงมันก็เป็นสวนเราแต่ถ้าในกรณีเป็นสวนเขาบางครั้งเขาอาจจะ ไม่พูดแต่ความรู้สึกมันก็ยังคงมีอยู่ด้วยความสนิทกันหรือด้วยความที่เป็นพี่น้องกันก็ได้นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกฝั่งตัวเองครับของผมคือปลูกกลางสวนเลยครับไม่ต้องวุ่นวายกับใคร อันนี้คือพามาดูว่าถ้าในกรณีที่ปลูกข้าวโพดเห็นไหมครับเนี่ยขนาดใส่ปุ๋ยพอๆกันแต่ว่าฝั่งทางด้านนู้นทำไมมันสวยกว่า พามาดูนะครับ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับไผ่กิมซุงเนี่ยโตเร็วอยู่แล้วหากินเร็วมากครับวันนี้มาตัดไผ่เนี่ยตัดแล้วไปสองสามลำเพื่อที่จะเอาไปค้ำยันกล้วยแต่ก็พาทุกคนเนี่ยมาดูเพื่อที่จะให้เห็นกันชัดๆว่าไผ่เนี่ยมันกินรัศมีไปได้ขนาดไหนเราอาจจะมองว่าเพียงแค่นั้น แต่คำว่าไอ้แค่นั้นเนี่ยมันก็ยังเห็นอยู่แค่นั้นจริงๆแต่รากที่มันลงดินเนี่ย มันไม่แค่นั้นเลยนี่ครับ มาไกลมากแล้วก็ สังเกตดูอีกทีนะครับถ้าเกิดเราติดตามเรื่อยๆก็จะเห็นว่าฝั่งด้านนู้นเนี่ยผมจะปลูกมันตาม ตามคันคูที่ผมยกไว้เป็นมันห้านาที ในขณะเดียวกันฝั่งด้านนี้ก็ปลูกเห็นไหมครับมันไม่โตเลยนะครับตามที่เห็นเนี่ยเนี่ย แล้วข้าวโพดก็ตามที่เห็นเป็นอย่างเนี้ย นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่อยากจะให้ปลูกไผ่บริเวณเขตแดนนะไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ เห็นใจคนที่อยู่รอบข้าง ถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกฝั่งของเราทั้งหมดนั่นแหละก็คือปลูกตรงกลางสวนนั่นแหละดีแล้วครับตามที่เห็นนี่พาดูทุกคนเนี่ยมาดูกัน รัศมีในรากที่มันออกมาถึงเนี่ยโห ประมาณสามเท่านะสามเท่าของกอที่มันใหญ่นี่ ขนาดกอมันอยู่บริเวณต้นมันหนุนมันไปถึงฝั่งด้านนู้น เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าพื้นที่ข้างเคียงเขาปลูกข้าวโพดแบบที่ผมปลูกตอนเนี้ย จะเป็นยังไงนะครับโอเคนะเห็นเหตุผลกันแบบนี้แล้วก็ขอให้คิดถึงใจเขาใจเรานะครับและที่สำคัญที่สุดไผ่มันจะแตกขยายแล้วก็แบบเป็นกอออกเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขตแดนเนี่ยมันจะไม่อยู่ในเขตของเราตลอดนะมันก็จะล้ำเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะเดือดร้อนเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้ โอเคครับนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมไม่อยากจะให้ปลูกไผ่ในบริเวณเขตแดนมันจะรกมันจะกินพืชแย่งอาหารพืชยังไงก็แล้วแต่ขอให้มันอยู่ในสวนของเราโอเคครับผมเข้าใจเขาเข้าใจเราครับ สวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับ